สวัสดีครับ Bearzeed Cooking Show มาแล้วครับ วันนี้ผมมากับเมนูข้าวผัดกะเพราคลุกหมูทอดนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย น่ากินมากๆ จะบอกว่าผมลองกินแล้วอร่อยมากเลย อยากมาแชร์สูตรนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันว่าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ จะบอกว่ารสชาติของหมูทอดของผมเนี่ยมีรสชาติหวานๆเค็มๆอยู่แล้วนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วให้ใส่กระเทียมแล้วก็พริกสับลงไป ใครที่ชอบกินเผ็ดมากๆนะครับ สามารถใส่ลงไปเยอะๆได้นะ ในส่วนของพริกนะครับ นี่โอ้โหกระทะร้อนมากเลย ควันนี่ตลบอบอวน ผมนี่จามไปหลายรอบเลยนะครับ ระหว่างผัด ขั้นตอนต่อไปใส่ข้าวสวยลงไปครับ อันนี้ข้าวสวยเหลือจากเมื่อวานนี้นะครับ ผมเลยเทลงไปหมดหม้อเลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าไฟแรงเราก็เบาไฟลงนิดนึงนะ ทำการผัดคลุกเคล้าข้าวพริกกระเทียมไปให้ทั่วๆนะครับ จากนั้นให้ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วหวาน ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เราจะทำการปรุงรสลงไปในข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โดยผัดให้ข้าวเนี่ยสีเสมอกันเลย ให้เป็นสีน้ำตาลสวยเสมอกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำนะครับ ดูตามไปได้เลยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะ อ่า ตอนนี้สีของข้าวก็เสมอกันแล้วนะครับ จากนั้นให้ใส่หมูทอดลงไปครับ หมูทอดอันนี้ผมเอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการกินนะครับ นี่เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้ได้เลยนะ นี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ยั่วเตะจมูกมากๆ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่ใบกระเพราลงไปครับ ใครชอบกินใบกระเพรานะครับ สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะครับ นี่ทำการผัดคลุกเคล้าไปให้เข้ากันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเสร็จขั้นตอนนี้ก็เตรียมตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ ปกติเราจะกินแต่กะเพราราดข้าวนะครับ เป็นกะเพราหมูสับราดข้าว แต่วันนี้เราได้เป็นข้าวกะเพราคลุกหมูทอดนะครับ ซึ่งอร่อยไม่แพ้กับข้าวกะเพราหมูสับราดเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ จะบอกว่าเมื่อกี้นี้ผมผัดหนึ่งกระทะนะได้เป็นสองที่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูข้าวกะเพราคลุกหมูทอดนะ ที่นำมานำเสนอในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ